อุ้ย หม้อใหญ่ไปไหมคะดูตรงนี้ดูตรงนี้ ขาหมูค่ะแต่ว่าวันนี้ไม่มีฝากโหน่งนะคะใส่ชุดเดิมเพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝากปูไปแล้วคงจะอิ่มปูขาหมูไม่จำเป็น นี่ขาหมูค่ะขาหมูยายมดกับตาหม่ำนะคะ แซ่บๆหม้อใหญ่ๆแล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งนะคะตามมา ตามมานี่เลยมาตรงนี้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  นี่ อันนี้แกงปลาค่ะแกงกะทิปลากินด้วยกันมันจะอร่อยมากเลยแล้วก็มีอีกนะคะมีอีกนี่ดูบ้าง มา ไอ ไปทำอะไรอีกวะน่ะ เฮ้ยไล่เด็กออกไปสิ หนูหนูอย่าซนสิลูก อย่าซน แล้วก็กินกับนี่นะ ไปยังไง เนี่ย นั่นกวนจังซี่แล้วท่านไม่ได้ออกน้ำ นี่ก็กินกับพริกน้ำปลาแล้วก็กับผักลวกนี่ดูนี่ ลองทำดูนะคะเมนูนี้ลองทำกินดูนะคะ อร่อยหลายเลยเอาไปใส่แล้วไม่เกินก็มาเต้นละบัดนี้ สิเต้นอย่างนี้กูเต้น เอาไหน หอบแล้ว หอบ